ไม่ได้อะไรเนี่ยมัได้ยังไงเ้าไปยังไงอ่ะอู้ถอยมาลูกจำไม่ได้แม่แม่ไม่มาเสียค่แล้วได้เลยค่ะเออด้านล่างดีกว่าด้านล่างเขาจะคุยอีกต่อไปยงไงนะแน่้งมะแน่ลงมะ น้องหอมเลยคุณไม่คุ้มเท่าไรโอเคสาธุน่าจรัประทานด้วยน่าจะต้องดูมากพี่ทำห่อแล้วค่ะไม่คู่อะไรก่อน ก็ไม่เคยพูดถึงความตั้งใจเลยนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตอ,อะแรให้ให้ทุกๆคนที่รอดูรอฟังอะคะ่ะเข้าใจว่าจริงๆเราก็มีเจตนาคืออยากให้เป็นบรรทัดฐ,ฐานมากกว่าแล้วก็ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพิสูจน์แล้วก็แสดงความจริงว่าสิ่งที่มันเป็นข่าวที่ผ่านมาตลอด2ปีอะมันไม่มีความจริงเลยแม้แต่น้อยก็เอ,อ เราเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอดใช่ไหมคะก็อยากอยากได้ความเป็นธรรมบ้างเท่านั้นเองในเรื่องจริงว่ามันคืออะไรก็วันนี้ได้มาเจอกับน้องครั้งแรกเหมือนกันจริงๆน้องโทรมาหาคุณแม่หลายทีแล้วโทรมาหาพี่ทนายนีดาด้วยเช่นกันก็ในส่วนของที่มีข่าวออกไปว่าเราเรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท พูดพูดง่ายๆบ้านๆจากใจจริงเลยว่าก็เราอยากเรียกให้มันสมกับชื่อเสียงการศึกษาหน้าที่การงานทางสังคมที่ได้สูญเสียไปมาโดยตลอดนะคะจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นเราก็เห็นใจกันตลอดเพราะว่า คงไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกน้องเขาได้เท่าแมทเพราะว่าที่น้องเขาเจอตอนนี้ไม่ว่าจะเจ็บปวดทางด้านไหนแมทผ่านมาแล้วก็แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คืออยากให้มันผ่านกระบวนการศาลให้มันเป็นจริงเป็นจังเนาะทุกคนจะได้สร้างบรรทัดฐานขึ้นมาใหม่โอเคละเราเป็นดารานักแสดงก็จริงจำเป็นต้อง ยอมรับกับคําวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าอยากให้มันอยู่บนความเป็นจริงนะคะอยากให้มันอยู่บนความเป็นจริงอย่าอย่าเล่นข่าวหรืออย่าพูดคุยด่าทอกันให้มันเสียหายหรือสนุกแบบที่มันเกิดขึ้นกับแมทเหมือนว่าทุกคนนะเห็นชัดอยู่แล้วว่ามันกระทบมากแค่ไหนค่ะกะ็แมทไม่เคยออกมาฟ้องเนะว่าแบบแมทไม่สวยแมทเล่นละครไม่ดีอะไรอย่างงี้เนะอนนั้นน้อมรับ น้อมรับด้วยความเต็มใจเสมอแต่ว่าอะไรที่มันมาเกินกว่านั้นอยากให้ทุกคนมีสติในการเสพข่าวเราได้รับสารอะไรมาเราลองดูก่อนซิช่างใจก่อนไหมว่าเรื่องจริงมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนรอเวลาก่อนแล้วถ้ามันคิดสูตรมาว่าเป็นความจริงค่อยค่อยมาว่ากันอีกทีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยณวันยังเจ็บปวดคำพูดเ่านนานคอมเมนต์เ่านี่ยแม้ทหามาสองเดีวเสมอค่ะ อย่างคำพูดที่น้อง,องเขาเป็นคนโพสอันนั้น,นยังไงบ้างเพราะควาเป็ขขนขอถามถามน้องเองดีกว่าแต่จริงๆไม่อยากอย่างเนี้ยมันก็เป็นคำถามที่รู้ว่าเขาเจ็บปวดน้องก็เจ็บปวดด้วยแล้วก็ถ้ามันออกไปเป็นข่าวแล้วมันก็เนี่ยมันก็จะไม่จบคือทุกครั้งที่ตลอดสองทีที่ผ่านมาทาไมแมทถึงอยู่เงียบมากขนาดนี้ขนาดเงียบขนาดเนี้ย 365วันที่ผ่านมาคูณสองแมทยังไม่เคยมีวันไหนไม่มีข่าวแมทเลยแมนพูดเกินไปหรือเปล่าไปยอ้ปยอนดูข่าวว่ามันเป็นอย่างที่แมทพูดจริงหรือเปล่าคือไม่อยากให้มาวันนี้ที่มาฟ้องอะเนาะนนาทุกคนอนะไม่ไม่ได้อยากให้มาทำร้ายกันอยากสร้างบรรทัดฐานใหม่มากกว่าอยากให้ทุกคนแบบแก้าวก้าวบังเกอร์อะไรที่มันแบบมันต้องทำลายไปสักทีแล้วอะมันมันต้องไ,ได้รับการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงสักทีแล้วอย่างานนคะขอ,องน้องค่ะวันวนี้ตั้งใจยังไงบ้างของของน้องเมืวันนี้ตัง้ง,ง,ง,นนตงใจที่จะมาขอโทษคุณแม่พี่ขอต้องจริงก็ตั้งใจขอโทษไปแล้วแต่นในศาลนะคะ,ะว่าเราเองก็ยอมรับผิดที่เราผิดไปแบบนั้นคือตื้นลึกหนาบ้างเราไม่ได้รู้ว่าค่ะ ว่าจริงๆแล้วความจริงคือมันเป็นยังไงเหมือนเราเสพข่าวแค่เพียงแค่ไม่กี่บรรทัดนะคะแล้วเราก็ไปตีความเอาเองว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ่ะคือตัดสินไปในตามเนื้อข่าวอะคะ่ะ<ม>จริงๆก็ได้ขอโทษคุณแม่ไปเข้าใจความรู้สึกเขอนนะคะเพราะว่าเราเองก็ก็เป็นอยู่นตอนนี้ ตอนนี้ก็คือโดนโ okay. ดนเหมือนที่แม็กเคยโดนก่อนหน้านี้ก็เขาอยากไปเข้าใจความรู้สึกของพี่เขาว่าค่าว่าแต่จร wow ิงๆพี่เขาเป็นเยอะกว่าเพราะเขาโดนมาตลอดอ่ะเขาเป็นคนของสังคมอ่ะค่ะแล้วคือเขาก็ต้องโดนจับตามองเยอะกว่าเราอยู่แล้วอย่างวันนี้ก็สรุปเป็นยังไงค่ะแม็กก็ไออคุกันายนะคะ วันวันนี้มันเป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องนะคะหลังจากที่เราได้ยื่นฟ้องน้องมานะคะในการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยก็เพื่อที่สารจะได้ดูว่าเอ๊ะเรื่องที่เรื่องราวที่น้องแมทเอามาฟ้องเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ามีการแกล้งฟ้องแกล้งเก่าหาเขาหรือเปล่าซึ่งหลังจากวันนี้สารก็นัดฟังคำสั่งนะคะในวันที่3พฤศจิกายนซึ่งหลังจากวันนั้นเนี่ยถ้าสารคิดว่าเห็นว่าคดีมันมีมูลว่าน้องแมทไม่ได้เอาเรื่องเท็จมาฟ้องเรื่อง ข้อความมันเป็นความเสียหายจริงสารประทับฟ้องไว้พิจารณาสารก็จะส่งหมายไปที่น้องเขาแล้วถึงวันนั้นนะ่ะน้องก็จะต้องออตกเป็นจำเยลยละแล้วก็จะต้องหาเงินประกันตัวนะคะหรือก็อาจจะต้องจัดหาทนายในการต่อสู้คดีถ้าถ้าประสงค์ที่จะสู้คดีนะคะแต่ว่า ในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่คุยกันมาตลอดนะ่าถึงจนถึงวันนี้คือน้องก็บอกว่าคือคือน้องรับทราบถึงการกระทําของตนเองทั้งหมดถามว่าที่วันนี้ที่คุยในศาลเนี่ยทั้งทั้งทั้งน้องแล้วก็คุณแม่ถามว่าโกดเครื่องน้องไหมทั้งสองบอกว่าคือให้อภัยไปหมดแล้วจริงๆแต่ว่าถามว่าแล้วทําไมคดีเนี้ยมันยังถึงควร Move อ n ต่อไปเพราะว่า ปัญหาเนี้ยมันค่อนข้างเป็นปัญหาสังคมเหมือนกันน้องก็อยากที่จะสร้างบรรทัดฐานให้ให้เกิดขึ้นกับสังคมต่อไปทุกคนจะได้คําตอบเสียทีว่าดาราวิจาร์ได้ไหมแบบไหนเรียกว่าวิจารณ์แบบไหนเรียกว่าไม่ใช่แบบไหนคือเกินขอบเขตที่จะต้องเป็นความผิดซึ่งซึ่งเราก็อยากสร้างบรรทัดฐานตรงนั้นต่อไปให้ทั้งกับตัวน้องแมทพิรณีเองและกับท่านอื่นด้วยค่ะแล้ว่ก็ขอบเขตในการวิจารนะคะได้แค่ไหนคะับคุณทนาย ว่าขอบเขตในการวิจารณ์เนี่ยอย่างเขาเป็นนักแสดงดูบริบทเขาก่อนเขาเป็นนักแสดงติชมไปสี่เล่นแข็งไ,ไงไม่ได้เลยสื่อสารอารมณ์ไม่ได้เลยโอ้ทำไมแต่งตัววันนี้ไม่สวยเลยอะโอเคเป็นดารานักแสดงมันขึ้นอยู่กับความสวยความงามถูกต้องไหม ก็ถามว่ามันควรไหมมันก็ไม่ควรหลอกแต่เชื่อว่าดาราทุกคนยอมรับในจุดนั้นได้จะสวยไม่สวยจะหุ่นดีไม่ดีจะอะไรยังไงต่างๆยอมรับได้แต่ว่าอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริบทที่เขาเป็นอยู่ในเรื่องส่วนตัวนะคะแม้แต่ทนายนีด้าเคยบอกไปแล้วว่าทนายเนี่ยเป็นทนายความวิจารณ์ได้ทํางานดีไม่ดีสัมภาษณ์ดีไม่ดีเกี่ยวกับการตอบกฎหมายว่าได้แต่ถ้าบอกว่าอ ทนายเคยเป็นผู้หญิงขายตัวมาก่อนนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเม็นทนายนะถึงต่อให้เป็นเรื่องจริงมันก็ผิดเชกเช่นเดียวกันนะคะน้องแมทพิรณีเนี่ยในเรื่องส่วนตัวเขาถ้าไม่ได้เป็นประโยชน์กับสังคมใดๆก็ไม่อยากให้ไปวิจารณ์นะคะทีนี้ถามว่าถ้ามันเกินเกินขีดเกินอะไรที่เขาจะรับได้เช่นว่าเอ๊ครอบครัวนี้เออทำไม มารยาทเป็นยังไงอะไรไงทําทไมตอบคําถามอย่างนั้นทําไมเสียงดังอะไรโอเคเราก็อาจจะนําไปปรับปรุงติเพื่อก่อถูกต้องไหมคะแต่ถ้าบอกว่าไปเกินเลยไปถึงครอบครัวพ่อแม่พี่น้องซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาด้วยหรือการที่ไปบอกว่าเขาโทษน,นะคะบอกเป็นผู้หญิง โซเพณีเป็นอะไรมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริบทที่เขาเป็นอยู่อย่างเนี้ยจริงๆเชื่อว่าหลายๆท่าน,น,นรู้ว่าอะไรคือเขตเท่าไหร่เพียงแต่ว่าไม่มีความยับยั้งชั่งใจเท่านั้นเองนะคะแะทค้าหลังจากที่ได้พูดกันวันนี้เรามีแนวโน้มที่จะแบบให้อภยอัยผ่อนฟ้องไหมคะผ่อนฟ้องไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเขาประทับตัดฟ้องไปเรียบร้อยค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราคงไก่เกลี่ยกันเนาะเยียวยาว่าบทลงโทษที่ ควรจะมีมีได้เท่าไหร่อย่างที่บอกไปหลายๆครั้งเสมอว่าไม่ได้ต้องการเอาเงินค่ะแมททำงานหาเงินด้วยตัวเองมาโดยตลอดอยู่แล้วทําได้ค่ะดังนั้นไม่ได้มีปัญหากับแมทเพียงแต่ว่าอย่าง,อย,างอย่างที่บอกคืออยากให้ทุกคนรับทราบว่าบรรทัดฐานมันควรแค่ไหนขอบเขตมันอยู่แค่ไหนเสพข่าวพูดเสมอว่าให้พอเหมาะพอควรฝากถึงสื่อหลายๆท่านด้วยว่า สนุกได้ค่ะทราบว่านี่คือวงการบันเทิงแต่เอาพอประมาณอย่าต้องให้ถึงกับคนคนึงต้องแบบสูญเสียอะไรหลายๆอย่างทั้งทางด้านจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมว่าวันนี้ก็คือแมทก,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 ก็ทุกคนถูกฟ้องก็ทุกคนรอบตัวทุกคนของคนที่ถูกฟ้องของแมทของผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องทุกคนทุกหมดเลยไม่มีใครแฮปปี้ไม่มีใครสนุกไปกับ เหตุการณ์นี้เลยอะค่ะเพราะฉะนั้นแมรู้สึกว่ามันมันคงไม่ม hmm. ีใครชอบอยู่แล้วอะเดี๋ยวพี่นิดาขอแทรกนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยถามน้องแมทไปว่าคดีนี้จะไก่เกี่ยวไหมแล้วน้องแมทเนี่ยเรื่องกฎหมายน้องแมทจะไม่เข้าใจว่าแบบมันไก่มันมันถอนไม่ได้แล้วเพราะว่าสารรับแล้วจริงๆคดีเนี่ยมันเป็นคดีที่ยอมความได้มันถอนได้อยู่ตลอดเวลานะคะเพียงแต่ว่า คืออย,อย่างที่บอกว่าในวันนี้คือน้องตัดสินใจแล้วที่จะต้องการคำพิพากษาของศาลมาเป็นบรรทัดฐานให้กับสังคมว่าเออในการที่เรากระทำแบบนี้บนแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดมันมีราคาค่างวัวที่จะต้องจ่ายเท่าไหร่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแต่ตัวเงินหมายถึงแต่โทษด,ด้วยค่าปรับที่จะต้องชำระให้ศาลด้วยดังนั้นเนี่ยความหมายของน้องแมทเนี่ยคือมันความหมายคือมันเลยจุด ของการที่จะมาถอนฟ้องอะไรกันในเวลานี้แล้วมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการยอมความไม่ได้นะเดี๋ยวจะพลาดเคลื่อนตอนนี้ที่ยื่นฟ้องไปก็รวมแล้วก็ประมาณ10ค่ะ11ค่ะ,ะซึ่งซึ่งซึ่งไอในไอใ,ในเคสถัดไปส,สันนัตไตสวนมูลฟ้องก็คือเดือนกุมภาพันธ์ละค,ค่ะ แต่ว่าในคดีเนี้ส,นสันสันนัดฟังคําสั่งไต่สวนมูลฟ้องคือในวันที่3พฤศจิกายนแต่ไอ้ลอตที่เคยโพสต์ไปว่าผดแรกเนี่ยสันนัดไต่สวนมูลฟ้องคือเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะจะมีเพิ่มเติมอีกไหมคะก็คิดว่าคงคงยังยังมีอยู่อีกสัก สักประมาณหนึ่งนะคะจากที่บอกก่อนนั้นีีว่าประมาณเพิ่มอะไรทีที่เก็บเอาไว้ที่เก็บเอาไว้แต่ในส่วนที่ฟ้องเนี่ยตอนนี้ก็กําลังดูความเหมาะสมกันอยู่ว่าจะประมาณไหนแต่คิดว่าก็คงจะมีเพิ่มเติมอีกสักประมาณหนึ่งค่ะตอนนี้มั้งสิบคนสิบเอ็ดคนนี้ได้โทรมาขอโทษทุกรายแล้วหรือยังคะยังนะคะยังยังแม่ค้สองปีที่เราได้รับผลกระทบที่เราต้องผดผนมาเพราะมันคือที่เสียไปคนที่ลาโพสต่อว่าเราเหรอคะเรามอกว่าเขาควรจะทดใช้มากน้อยแค่ไหนก็จะสะสมนะคะ ให้ให้ให้สารท่านพิจารณาดีกว่าค่ะตัวเราไม่ค่ะแมทบอกแมทโดยจิตใจแมทแมทโอเคมาตั้งนานแล้วค่ะแมทแมทไม่ได้ติดใจอยากเอาความหรืออะไรแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะพูดอีกเป็นทางที่3ก็คืออยากให้มันเป็นบรรนัดฐานใหม่เท่านั้นเองค่ะอย่างตอนนี้นี่คืออะไรคุณดาราหรือคุณที่เคยรู้นักการ็คือ,กคอ,คอยกแัทไหดอนแลนาก็ไม่ถึง,<อ>ไ,มถงไม่ถึงขนาดนั้นแล้วค่ะแต่ว่าแมท าทางข้อความได้รับเยอะเหมือนกันว่าหลายๆ,ๆ,ๆท่านซึ่งเราก็ไม่เคยทราบเลยว่าเขาก็โดนคุกคามขนาดนี้เหมือนกันค่ะใช่อยากบอกอะไรถึงคนที่จะเม้นต่อไปหรือที่จะอะไรกลับตัวกลับใจไม่มันไม่ใช่กลับตัวกลับใจแมทเข้าใจว่าบางทีไม่ใช่บางทีหรอกพอเป็นดาราแล้วเราก็รู้คำว,ว่าดาราเนอะเราเห็นเขาเล่นละครอยู่ในทีวีเราเหมือน เราเหมือนว่าเรามีสิทธิ์ในตัวเขาเราชื่นชมเขานะเราสนับสนุนเขานะแมทเข้าใจทุกอย่างว่ามีความอินมีความรู้สึกไปกับข่าวแต่อย่างที่บอกอะคะ่ะว่าก่อนที่จะเชื่ออะไรอะคะ่ะอยากให้อยากให้ช่างใจก่อนนิดนึงดูดูว่ามันมันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเชื่อสิ่งที่ข่าวออกหรือสิ่งที่นําเสนอออกไปซะทั้งหมดค่ะขอบคุณค่ะ<ด>

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn